สวัสดีค่ะ ครูนาสค่ะ วันนี้มาสอนเรื่องของการทำโจทย์สมบัติคอลิเคทีฟนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ เขาถามว่าสารละลายกลูโคส สามสิบ กรัม ละลายในน้ำ หนึ่งร้อย กรัม จงหาจุดเดือดของสารละลาย ประเด็นก็คือว่าในเรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าโจทย์เขาจะเริ่มต้นยังไง แต่ถ้าเกิดโจทย์เขาบอกว่าจงหาจุดเดือด มันจะหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนจากไอตัว เดลต้า T ตัวนี้แหละค่ะ ให้กลายไปเป็น เอ็ม เค นะคะ เดลต้า T เท่ากับ เอ็ม เค คือมีสูตรเดียวเท่านั้นแหละที่ใช้ในเรื่องสมบัติคอลิเคทีฟ คราวนี้ในลักษณะโจทย์นี้ที่สำคัญมีอยู่สองจุดด้วยกัน จุดแรกเลยก็คือถ้าโจทย์เขาถามว่าจุดเดือด เราจะต้องแตก T ตัวนี้มาจาก T มาก ลบด้วย T น้อย คือเราจะต้องทำเดลต้า T ตัวนี้ให้กลายเป็น T มากลบด้วย T น้อยนะคะ ส่วน M ตัวนี้เนี่ยมันมาจากโมลหารด้วยกิโลกรัมนะ โมลของตัวอะไร โมลของตัวถูกละลาย ส่วนด้วยกิโลกรัมของตัวทำละลาย ส่วนค่า K ตัวนี้คือค่าคงที่ของตัวทำ เขาให้มาแล้วก็คือ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ก็แทนได้เลย จากนั้นค่ะ เวลาเราจะแทนค่าโมล ระวังดีๆว่าเราจะใช้ตัวไหนนะคะ เราจะต้องมาแยกออกมาก่อนว่าสารละลายชนิดนี้ประกอบไปด้วยกลูโคสและน้ำ คราวนี้กลูโคสเขาให้มา สามสิบ กรัม น้ำเขาให้มา หนึ่งร้อย กรัม อ่ะ คราวนี้เราก็เปลี่ยนหน่วย สามสิบ กรัมตัวนี้เปลี่ยนให้กลายไปเป็นโมล ก็ได้จาก สามสิบ หารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะกลูโคสมีสูตร ซี หก เอช สิบสอง โอ หก เอ็ม ดับเบิลยู ก็มาแทนตรงนี้นะคะ ได้ ศูนย์จุดหนึ่งหก โมล น้ำตัวนี้ หนึ่งร้อย กรัม แต่ตัวทำของเราจะต้องเป็นหน่วยกิโลกรัม ก็จะต้องเปลี่ยนให้กลายไปเป็นกิโลกรัมโดยหารด้วย หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งร้อย หาร หนึ่งพัน ก็ได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัม คราวนี้ก็แทนได้เลยค่ะ การแทนเราก็แทนได้เลยว่า โมลตัวนี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหก กิโลกรัมตัวนี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณด้วย ศูนย์จุดห้าหนึ่ง อีกจุดหนึ่งที่สำคัญในลักษณะโจทย์แบบนี้นะคะ ก็คือเรื่องของจุดเดือดถ้าเป็นจุดเดือดที่ตัวทำละลายเป็นน้ำนะคะ ถ้าตัวทำละลายเป็นน้ำเราจะต้องรู้ทันทีเลยว่า T ของน้ำเนี่ยจุดเดือดของน้ำมันคือร้อยองศา อันนี้เราต้องรู้เองนะ ดังนั้นร้อยองศาเราจะต้องไปแทนที่ T น้อยค่ะ นะคะ T น้อยก็คือร้อยองศาจะต้องอยู่ตรงนี้ T ของสารละลายจะต้องมีค่ามากกว่า T ของตัวทำละลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไงมันก็ต้องมากกว่าอยู่แล้ว เนี่ยค่ะ ก็คือจบแล้วนะ อันนี้ก็คือลักษณะโจทย์แบบที่หนึ่ง ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ สิ่งที่โจทย์เขามักจะออกก็คือเรื่องของการเปลี่ยนให้กลายไปเป็นโมล การเปลี่ยนให้กลายเป็นกิโลกรัม โมลหารกิโลกรัมนะ และอย่าลืมว่าถ้าเกิดเป็นน้ำจุดเดือดมันจะต้องร้อยองศาและเป็นทีน้อยด้วยเสมอนะคะ เพราะสารบริสุทธิ์จะต้องมีจุดเดือดต่ำกว่าตัวถูกละลายนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในเคมีครูนาสค่ะ